สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีเมษ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเน้นที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ ส่วนท่านที่สนใจอยากจะดูโดยดวงความรักโดยเน้นราศีเนี่ยมีอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้ต่างหาก ก็สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist นะคะ เอ่อ สำหรับท่านที่ถามเข้ามาว่าแล้วดูจากลัคนาหรือราศีอันไหนจะแม่นกว่ากัน ตรงนี้เนี่ยตอบไม่ได้นะ เนื่องจากว่ามันเป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ก็คงจะต้องขอให้คุณดูทั้งสองคลิปประกอบกัน แล้วก็คุณตรงกับอันไหนมากกว่า เดี๋ยวคุณพิจารณาเอาคุณก็จะทราบเองอะค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นดวงความรักล้วนๆ ท่านใดสนใจอยากจะดูดวงการงาน การเงินมีอีกคลิปหนึ่งแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถหาดูได้ในเมนู playlist นะคะ แล้วก็คลิปนี้จะใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ยิปซีในการทำนายดวง โดยที่ โหราศาสตร์ไทยจะเป็นครึ่งแรกนะคะ แล้วก็ไพ่เป็นครึ่งหลัง คือก็อยากจะแนะนำให้ดูไปตลอดทั้งคลิปนะคะ เนื่องจากว่าเกดอ่านทั้งโหราศาสตร์แล้วก็ไพ่ผสมกัน บางทีเนี่ยรายละเอียดเนี่ยถ้าคุณฟังแค่ครึ่งเดียวนะคะ ก็อาจจะได้ไม่ครบถ้วนค่ะ โดยเฉพาะไพ่เนี่ยก็จะแบ่งแยกไปเลยว่าเป็นคนโสดสนิท คนมีคนคุยหรือว่าได้สถานะ หรือว่าคนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว มีสถานะแยกให้ชัดเจนแบบนี้คุณจะได้ดูได้ละเอียดถี่ถ้วนนะคะ แต่ละเอียดอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะ มันเป็นดวงเอ่อความรักแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ แล้วก็อยากให้ดูเป็น entertainment นะคะ อย่าไปดูแล้วจริงจังกับมันมากอะค่ะ ดูไว้เป็นแนวๆเฉยๆ ฟังแล้วถ้ามันไม่ดี ฟังแล้วจิตตกก็ฟังผ่านๆไปก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่การเดินทางของดวงดาวก่อนเลย ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวพระอังคารค่ะ ในช่วงต้นเดือนนะ วันที่ หนึ่งถึงแปด ตุลาคม ดาวประจำตัวคุณเข้มแข็งเป็นเกษตรอยู่ที่ราศีเมษตรงนี้เลยค่ะ แต่ว่าคุณน่ะเดินถอยหลัง ดาวคุณน่ะเดินถอยหลัง แถมยังมีดาวพระมฤตยูกุมอีก แถมฝั่งตรงข้ามนะคะ ยังมีดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวที่มาจากภพเรือนอริเนี่ยเล็งคุณอีก แต่ดาวพระพุธเนี่ยก็มาจากสองภพเรือนนะ คือเป็นภพเรือนอริ แล้วก็ยังเป็นภพเรือนสหัชชะด้วยนะคะ อริก็คือว่าอุปสรรคปัญหาความหงุดหงิดจุกจิกใจ สหัชชะก็แปลว่าการติดต่อสื่อสารเจรจา การมีสังคม การเข้าสังคม ดังนั้นชีวิตในช่วงต้นเดือน หนึ่งถึงแปด ตุลานะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะอาจจะออกสังคมเยอะนะคะ แล้วก็บางทีก็เหนื่อย บางทีก็มีเรื่องจุกจิก มีเรื่องให้หงุดหงิดใจอยู่เหมือนกันนะคะ และในเรื่องของความรักเนี่ย เนื่องจากมีดาวอริมาทำปฏิกิริยากับตัวคุณ แล้วก็มาอยู่ในภพความรักด้วย ต้องระมัดระวังในเรื่องของการระหองระแหง การทะเลาะเบาะแว้ง การไม่ค่อยลงตัวลงรอยกันค่ะ แต่เดี๋ยวดาวอริ ตัวนี้ ก็จะย้ายในวันที่ สิบ กันยายนนะคะ ก็จะย้ายและไปสู่ เดินถอยหลังค่ะ เดินถอยหลังไปสู่ภพที่เรียกว่าอริ ก็คือเข้มแข็งเป็นเกษตร พอดาวอริมันเข้มแข็งเป็นเกษตร ก็ไม่ได้แปลว่าโอ้โห ทีเนี้ยอริความเป็นศัตรูความเป็นปัญหายิ่งยิ่งเข้มแข็งใหญ่ไม่ใช่นะคะ มันจะลดทอนลงค่ะ เมื่อดาวเสียไปเป็นเกษตรนะ ความเสียหายมันจะลดทอนลง ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเบาบางลงและในเรื่องของความไม่ค่อยลงตัวลงรอยกับคนรักนะคะ แล้วก็ดาวเสียในดาวอริมันออกไปแล้วนะคะ แล้วก็มีดาวดีเข้ามาทดแทนในช่วงครึ่งเดือนหลังก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์สำหรับชาวลัคนาเมษเนี่ยมาจากภพเรือนปุตตะ ซึ่งแปลว่าความรักสดใส ดังนั้นมันก็จะสามารถเกิดมีความรักสดใสได้ที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันในช่วงต้นเดือน ในช่วงปลายเดือนก็สามารถที่จะกลับมา เอ่อ ปรับ ปรับความเข้าใจกันได้ แต่ก็ยังต้องระมัดระวังตลอดทั้งเดือนนะคะ เพราะถึงแม้ว่าดาวอริออกไปแล้ว แล้วมีดาวรักสดใสเข้ามาแทนในภพความรัก แต่ตัวตนของคุณนี่สิ ตัวตนของคุณนะ มันเดินถอยหลัง แล้วดันเดินเข้าสู่ภพวินาศ วินาศแปลว่าพัง วินาศแปลว่าเสียหาย ดังนั้นเนี่ยเมื่อตัวตนคุณมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาคม ยาวไปจนถึงนะคะ ทั้งสิ้นเดือนเลย ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนเลย มันก็เลยทำให้คุณน่ะ บางทีอาจจะมีความหงุดหงิด หัวร้อน หัวเสียได้ง่าย ไม่ว่าคุณอาจจะไปหงุดหงิดด้วยเรื่องอื่นนะ ไม่ได้เกี่ยวกับคนรัก แต่คุณก็อาจจะเอามาพานคนรักนะคะ หรือคนรักนั่นแหละ ทำอะไรก็ไม่รู้คุณก็หงุดหงิด ทำอะไรนิดๆหน่อยๆ คุณก็หงุดหงิด บางทีคุณต้องดูอารมณ์ตัวเองด้วยนะว่าจริงๆแล้วคนรักเนี่ยเขาน่ารำคาญจริงๆ หรือว่าคุณนั่นแหละที่อารมณ์เสียอยู่แล้ว แล้วก็ไปพานใส่เขานะคะ อยากประคับประคองความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนตุลาคมต้องดูจิตใจตัวเองไว้ให้มาก ดูอารมณ์ตัวเองไว้ให้มากว่าเรากำลังอารมณ์เสียอยู่หรือเปล่า ถ้าช่วงนี้เรากำลังอารมณ์เสียอยู่ บางทีก็อาจจะต้องบอกคนรักไปตรงๆว่าช่วงนี้ขออยู่คนเดียวก่อนนะ เพราะว่ารู้สึก รู้สึกเดี๋ยวไม่อยากจะอารมณ์เสียใส่อะไรเงี้ยนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ อ่ะ ดูอารมณ์ตัวเองนิดนึงนะในช่วงนั้น ก็อ่ะ อันนี้คือเรื่องราวของ โอ้ เดี๋ยวก่อน ดาวความรัก ดาวความรักของคุณนะคะ ก็คือดาวพระศุกร์นะ มาสถิตอยู่ ตรงนี้เลยนะคะ เอ่อ เดี๋ยวนะ อ่ะ มาสถิตอยู่ตรงนี้นะคะ เรียกว่าเป็นภพปุตตะ ดังนั้นมันมีโอกาสสำหรับคนโสดนะ ที่จะเจอเจอความรักใหม่ๆ หรือเจอเจอกับคนที่เขาเป็นเด็กกว่า อายุน้อยกว่า เพราะว่าดาวความรักมาอยู่ในภพของเด็ก ภพแห่งความสดใสนะคะ แต่ว่ามีเหมือนกันที่อาจจะเป็นเจอคนรักที่เป็นคนรักเก่า เจอรักใหม่ที่เป็นคนรักเก่า เนื่องจากว่าดาวตัวตนคุณถอยหลังไง ดังนั้นมันมีโอกาสที่คุณจะเดินกลับไปหาอดีต ย้อนอดีต ย้อนเวลาหาอดีตของคุณเนี่ยนะคะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสได้เดินทางกลับไป เอ่อ สู่ถิ่นฐานบ้านเดิมบ้านเก่าของคุณ แล้วก็คุณก็ดันไปเจอรักเก่า หรือดันไปเจอเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ สมัยก่อนก็เป็นเพื่อน เอ๊ะ มาเจอครั้งนี้ทำไมมันรู้สึกดี มันรู้สึกพิเศษ อะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนคนที่เจอคนที่อายุน้อยกว่า อันนี้อาจจะเป็นคนใหม่ๆในไปเลย แต่อายุน้อยกว่าเยอะ ประมาณแบบ ห้า ปี เจ็ด ปีลงไปเลย อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสสำหรับคนโสดเหมือนกัน เพราะดาวความรักมันอยู่ในภพรักสดใส ทีนี้คนที่มีคนรักหรือคนคุยอยู่แล้วเนี่ย ดาวความรักอยู่ในภพเนี้ยก็ถือว่าดี แต่จุดที่ต้องระมัดระวังก็คืออย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะคะ ว่ามันมีดาวเสียๆมาอยู่ในภพความรักคุณอยู่บ้างเหมือนกันบางช่วงเวลา ดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยยังไงก็ต้องระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง แต่ว่ายังไงก็คิดว่าก็สามารถกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ค่ะ เอาล่ะ ทีนี้เราจะย้ายมาสู่เรื่องของคนที่ เอ้ย เรื่องของไพ่แล้ว เราจะมาเริ่มกันที่คนโสดสนิทกันก่อนว่าไพ่บอกว่าอะไรนะคะ ไพ่บอกว่ามีโอกาสมากเลยที่คุณจะเจอความรักกับเด็กๆ หรือไม่ก็คนที่เป็นคนรักเก่าค่ะ คนรักเก่าอาจจะหวนกลับมา แต่ว่าจากหน้าไพ่นี้มองว่าต้องระมัดระวังเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้นนะ อาจจะมีคนรักเก่ากลับมา แต่เขาอาจจะ มีใครอยู่หรือยังมีใครใหม่ไปแล้ว แล้วไม่บอกเรา หรือว่ากำลัง หรืออาจจะเจอคนที่เขายังไม่ได้เลิกลาสนิทกับอีกคนนึง แต่ละหองระแหงกัน แล้วก็พอมาเจอเราแล้วเขาก็ปิดเรา ไม่ยอมบอกเราว่าเขายังไม่ได้เลิกสนิทนะ ต้องระมัดระวังในจุดนี้นะคะ ก็ดูดีๆแล้วกัน แต่ว่าคนโสดเนี่ยได้ไพ่คนมีเสน่ห์ขึ้น ดังนั้นน่ะคุณจะมีเสน่ห์มากเลยนะคะ ชาวเมษในช่วงเดือนตุลาคมมีคนเข้ามาเยอะ แต่ว่าสกรีนดีๆระมัดระวังจะไปเจอคนที่เขาบอกเราไม่หมดนะคะ ปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่าง แล้วก็คนรักเก่า เอ่อ มีโอกาสมากกับคนที่มีคนรักเก่า แล้วก็มีโอกาสมากกับคนที่ได้เจอเจอกับคนอายุน้อยกว่าค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของดวงของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะนะคะ ต้องบอกเลยว่า ไพ่กับดวงดาวเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันเลยว่าช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยช่วงประมาณ หนึ่ง ถึงวันที่ เก้า หรือ สิบ ตุลาคมเนี่ยคุณต้องระมัดระวังให้ดีเลยเพราะคุณเจอไพ่สิบดาบ ซึ่งเป็นไพ่ของการแตกหักการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ มีโอกาสมากเลยที่ทั้งคุณและเขาจะร้าวราน เพราะว่าคุยกันไม่รู้เรื่อง มีปัญหา มีเรื่องให้เข้าใจผิดกัน หรือว่ามีเรื่องให้ไม่เข้าใจกัน ตัวคุณก็จะมุ่งเน้นตัวคุณได้ไพ่ราชาถือดาบ มุ่งเน้นถึงแต่เหตุผลของคุณนะคะ ส่วนตัวเขาเนี่ยก็มีความรู้สึกเหมือนเอื่อมเบื่อที่จะมาต่อต่อล้อต่อเถียง หรือที่จะมาหาเหตุผลเพื่อมากลบเหตุผลของคุณ บางทีเขาก็เลยใช้วิธีงั้นไม่พูดเลยดีกว่า งั้นไม่พูดแล้ว เพราะว่าคุณมีเหตุผลของคุณ เขาก็มีเหตุผลของเขา แล้วถ้าพูดกันมันเหตุผลมันยืนกันคนละจุดยืน มันก็น่าเบื่อที่จะพูดไปแล้วมันหาบทสรุปไม่ได้ ก็เลยทำให้มีโอกาสจะห่างเหินกันไป ไม่คุยกันในช่วงระยะหนึ่งเหมือนกัน แต่ทิศทางนะคะ มันมีไพ่ The World กลับมา เข้ามาปะทะหลังจากไพ่ ไพ่จบก็แปลว่า ก็น่าจะกลับมาคุยกันต่อใหม่ได้นะคะ ในช่วงประมาณครึ่งเดือนหลังนั่นแหละ ช่วงเวลาที่ดาวมันเดินเริ่มเดินดีแล้วเนี่ยแหละนะคะ ดาวเสียๆเริ่มออกไปแล้ว อ่า กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ก็อย่างที่บอกเนี่ย มันมีดาวความรักอยู่ในภพความรักสดใส แต่ดาวตัวตนมันเดินถอยหลัง เพราะฉะนั้นถ้าทะเลาะกันในช่วงครึ่งเดือนแรก เดี๋ยวก็ต้องกลับมาในช่วงครึ่งเดือนหลังอยู่ดี แล้วก็ยังไปกันต่อได้ แต่ยังพัฒนาไม่ได้ เพราะว่ามันร้าวรานเกินไปในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย ปัญหาที่เจอเนี่ยมันยังติดอยู่ในหัว หัวจิตหัวใจของคนทั้งคู่อยู่ แต่ว่ายังอยากกลับมาคุยกันไง ก็เลยกลับมาแล้วก็คุยกันในเรื่องอื่นๆ แล้วก็ทำเป็นเนียนๆ ไม่ไปขุดไอ้เรื่องที่มีปัญหากันในช่วงครึ่งเดือนแรกมา มาทะเลาะนะคะ แต่ไอ้สิ่งที่ทะเลาะ ไอ้สิ่งที่ขัดอกขัดใจยังอยู่ในใจ ยังติดอยู่ในใจนะคะ แต่ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังก็ยังดำเนินความสัมพันธ์กันต่อไป ยังคุยกันต่อไปได้ ปรับความเข้าใจกัน เอ่อ ไม่ถึงกับปรับความเข้าใจ แต่คือเนียนๆ แล้วก็ทำเป็นลืมปัญหาตรงนั้นไปก่อนได้อะค่ะ และสุดท้ายเป็นเรื่องราวของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วนะคะ จะเป็นแฟนกันแล้ว จะเป็นแฟนกันแค่นั้น หรือว่าจะเป็นแต่งงานกันแล้วเลยก็ได้นะคะ แต่สถานะชัดเจน สำหรับครึ่งเดือนแรกเหมือนกันเลยได้ไพ่สิบดาบ เหมือนกับคนที่มีคนคุย แต่ว่าไร้สถานะเลย ก็คือมันเริ่มต้นมาเสียนะ จากที่บอกแล้วว่าดวงดาวมันก็มาทรงเสียตั้งแต่ในช่วงต้นเดือนแรกนะคะ คุณต้องประคับประคองดีๆนะ มันมีความร้าวราน มันมีความไม่เข้าอกเข้าใจกัน แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนแห้ง ความรักมันแห้งแล้ง มันคุยกันแล้วมันไม่ชุ่มชื้นหัวใจนะคะ ก็เลยกลายเป็นสิบดาบไป บางทีก็รู้สึกมีคนรักก็เหมือนไม่มี แต่เดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมอะไรบางอย่างที่ต้องทำร่วมกัน หรือมีพันธะภาระอะไรบางอย่างที่ต้องคุยกัน มีธุระต่อเนื่องกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะมีลูกด้วยกัน หรือทำธุรกิจร่วมกันนะคะ หรือมีแผนการท่องเที่ยวที่จะต้องไปด้วยกัน อะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นในช่วงหลังจากทะเลาะเนี่ย ในช่วงกลางเดือนยาวไปจนถึงสิ้นเดือนเนี่ย มันจะทำให้คุณทั้งคู่กลับมาประสานรอยร้าวกันใหม่ได้นะคะ ไอ้ที่ผ่านไป ไอ้ที่ทะเลาะ ไอ้ที่รู้สึกเหนื่อยๆกัน รู้สึกตายด้านต่อกันไป มันก็จะกลับมาชุ่มชื้นใหม่ แต่มันไม่ใช่แนวเป็นความรักหวานแหววนะ มันสามารถกลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะคะ แล้วก็ให้อภัยกัน เป็นทรงนั้นมากกว่า แล้วก็ไปต่อกันแบบ กันแบบเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะคะ ก็คือโอเคมีเหตุผลว่าเรามาถึงจุดนี้นะ เราคบหากันมาตั้งนาน เป็นแฟนกันมาตั้งนานแล้วนะ หรือเราแต่งงานเป็นคู่ชีวิตกันแล้วนะ มันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้าง แล้วเดี๋ยวเราก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะคุยกันในทรงนี้ไปได้ แล้วก็ท้ายที่สุดก็สามารถที่จะดำเนินต่อไปได้ มีกิจกรรมร่วมกัน อาจจะมีการทำธุรกิจอะไรร่วมกัน เลี้ยงลูกร่วมกันได้ดี ไปท่องเที่ยวร่วมกันได้ดีนะคะ ซึ่งสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นน่าจะเป็นช่วงกลางเดือนไปจนถึงสิ้นเดือนนะคะ โอเค นี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะ สุดท้ายนี้ท่านใดสนใจอยากจะดูดวงส่วนตัว เกตรับดูแบบมีค่าครูค่ะ รายละเอียดแปะเอาไว้ให้แล้วเป็นลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้ รบกวนเข้าไปอ่านกันก่อน แล้วถ้าสนใจก็ค่อยทักไลน์มาเพื่อนัดคิวกันนะคะ ขอบคุณค่ะ